ก๋วยเตี๋ยวรอนานเฮียตงลูกชิ้นปลาที่เด็ดตอกโรงหมูตำนานความอร่อยกว่า 38 ปีสำหรับร้านนี้นะครับผม confirm น้ำซุปเขาดีมากจริงๆ ไม่เชงกลมกล่อมดูใสๆแต่มีความหอมหวานของกระดูกหมูอย่างชัดเจน น้ำซุปที่นี่นะครับผมให้เต็ม 10 ไม่หักเลย ในชามจะมีลูกชิ้นปลาหือกล้วยลูกชิ้นกุ้งให้มา 10 กว่าลูก ลูกชิ้นที่ร้านเนี่ยทำเอง มีรับมาบางอย่างนะครับแต่ก็ต้องทอดเองถึงได้สีได้รสชาติที่ถูกใจก๋วยเตี๋ยวมีเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เส้นใหญ่น้ำแห้งเย็นตาโฟต้มยำลองสั่งเล็กต้มยำมากินดูครับเส้นนุ่มอร่อยเฮียแกคลุกเส้นมาให้เลยดีงามมากจริงๆ หรือจะเป็นเย็นตาโฟนะครับผักบุ้งในเย็นตาโฟเนี่ยคืออ่อนๆกรอบๆไม่เหม็นเขียวเลยนะฮะกระเทียมเจียวเนี่ยก็คือหอมมันใครสั่งแห้งหรือสั่งเป็นน้ำก็อย่าลืมสั่งน้ำซุปมาซดเพิ่มนะฮะดีมากจริงๆอันนี้ผมบอกเลยครับว่าขาดไม่ได้สำหรับร้านนี้เนี่ยใครไปช้าหรือหลังตั้งร้านเสร็จนะครับอาจจะรอนานมากนะครับใครใจไม่รักเนี่ยไม่ทนแน่นอนแต่ของอร่อยเนี่ยอยากกินก็ต้องรอและผมเชื่อว่าคุ้มกับการรอแน่นอนและอีกอย่างเนี่ยร้านแกเปิดดึกนะครับเหมาะสำหรับคนที่หาอะไรกินกลางดึกนะครับร้านตั้งอยู่ฝั่งขวามือก่อนถึงเซเว่นนะครับเปิด3ทุ่มปิดตี 3:30หยุดทุกวันอาทิตย์และจันทร์อย่าลืมแวะไปชิมกันนะครับ